สวัสดีครับ ก็สำหรับในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับการพัฒนาเกมโดยใช้ MonoGame Framework นะครับโดยที่ครั้งนี้นะครับจะเป็นการพัฒนาเกมตัว เป็นโปรเจกต์เกมเลยนะครับไม่ใช่เป็นแค่ส่วนๆเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับซึ่ง ในโปรเจกต์นี้นะครับเมื่อเราทำจนถึงสุดทางเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะได้นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับมีฉาก title นะครับ มีฉากที่เข้ามาในเกมนะครับ มียิงศัตรูนะครับ มีบอสนะครับเล็กๆนิดนึง นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าถ้าเราทำมาจนสุดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับมีการ continue มี game over นะครับประมาณนี้ นะครับถ้าใครสนใจก็ เชิญรับชมต่อได้นะครับเราก็จะพัฒนากันจนมาเป็นลักษณะนี้ได้เลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เพื่อจะมาถึงจุดนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้อง นะครับ create project ก่อนนะครับใช้ Visual Studio นะครับ create project ที่เป็น mono game นะครับ cross platform ตัวนี้นะครับ OpenGL next นะครับ ตั้งชื่อนะครับ นะครับของผมก็จะไว้ในนี้ทีนี้ถ้าคุณสะดวกไว้ที่ตรงไหนก็ตามนั้นนะครับตามนั้นเลย แล้วคลิก create ได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาใส่ content กันก่อนนะครับว่า content หรือว่า resource ต่างๆในเกมนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เราก็เปิดที่ content นะครับ คลิกขวาที่ content นะ MGCB นะครับ open with นะครับ MGCB editor โอเค ที่ Content นะครับให้เราเลือก Add existing นะครับ จากนั้นก็ไปที่ที่คุณเก็บ Content เอาไว้นะครับ ผมเก็บไว้ที่นี่ผมก็ select ทั้งหมดมาเลยนะครับ ติ๊กนะครับให้มันทำงานเหมือนกันทั้งหมดก็คือ copy มาไว้ที่ directory ของ project คลิก add นะครับเราก็จะได้ resource มานะครับ ทีนี้เดี๋ยว sound เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ sound เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนิดนึงrename มันยาวนะครับ <laughs> ชื่อมันยาว เปลี่ยนเป็น BGM นะครับสำหรับ background นะครับ ตัวนี้ก็เป็น explosion นะครับ explosion wave สำหรับอันนี้ก็จะเป็น bullet fire wave นะครับอันนี้จะเป็นเสียงยิงกระสุนนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเสียงระเบิดนะฮะโอเค สุดท้ายนะครับ ให้เรา create new item ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เลือกเป็น sprite font ตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อผมใช้ว่า my font แล้วกันนะครับ create นะครับ เมื่อ create มาทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็คลิก save ก่อนทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดได้นะครับ ตอนนี้เราก็โหลด resource เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เกม 1 นะครับทำการโหลด resource แล้วก็สร้างโครงสร้างของตัวกรอบของเกมกันนะครับ ทีนี้ก่อนเราจะมาเริ่มวางโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูตัวเกมของเราสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ จากที่เห็นอยู่นี้นะครับใน step ต่างๆนะครับที่เริ่มขึ้นมาแล้วมาถึงจุดนี้ได้นะครับ รวมไปถึงการดำเนินการใด ๆ ก็ตามนะครับ ที่ก่อให้เกิดเป็น progress ของตัวเกมขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะรวมๆเรียกว่า scene นะครับ ซึ่ง scene เนี่ยมันจะทำงาน <coughs> อยู่ใน state ที่เรียกว่าอัปเดตนะครับอย่างเดียว อันนี้คือ framework ของ MonoGame เนี่ย การ initialize และการโหลด content เนี่ยมันจะทำครั้งเดียวนะครับ ครั้งเดียว ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการ loop ระหว่างอัปเดตกับ draw เท่านั้นนะครับ process หลักๆนะครับจะเกิดที่อัปเดต เพราะฉะนั้น logic ของเกมหรือ flow ของเกมทั้งหมดนะครับมันจะเกิดในอัปเดตนะครับ มันไม่ใช่ว่าเรา initialize ครั้งเดียวโหลด content ครั้งเดียวแล้วอัปเดตแล้วจะทำได้ทุกอย่างอย่างที่เห็นมันทำไม่ได้นะครับที่ว่าครั้งเดียวเนี่ยอาจจะทำได้ก็คือตรงโหลด content นะครับ เพราะว่าเกมเรามันเล็กนะครับ เกมเล็กเนี่ยสามารถโหลด content ทีเดียวได้เลย ไม่ต้องแบ่งโหลดนะฮะ แต่ถ้าเป็นเกมที่มีไซส์ขนาดใหญ่ คุณจะเห็นว่าเวลาที่มันมีการเปลี่ยนฉาก มันอาจจะขึ้นมีการ loading ถูกไหมครับ ซึ่ง step ตรงนั้นถ้าเราพัฒนาโดยใช้ MonoGame นะ มันจะมาอยู่ใน step ของอัปเดตนะครับ เป็น scene loading ไปนะครับ เราจะไม่ได้โหลดทุกอย่างอยู่ใน load content นะครับ ลักษณะของ Resource ที่จะอยู่ใน load content ก็จะต้องเป็น Resource ที่ใช้ในทุกฉากลักษณะแบบนั้นนะครับ เป็น Resource กลางที่ใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะโหลดที่ load content แต่ที่เหลือเนี่ยก็จะไปโหลดตาม scene นะครับในอัปเดตไปประมาณนั้น แต่ในเกมนี้นะครับในโปรเจกต์นี้เนื่องจากเป็นโปรเจกต์ขนาดเล็กนะครับมี resource แค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับเราจะโหลดครั้งเดียว นะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาวางโครงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการกำหนดไซส์ของตัวเกมก่อนนะครับ ขนาดของเกมนี้ผมวางไว้ที่แค่800คูณ600นะครับก็ฉะนั้น เรากำหนดนะครับ public constant int นะครับ screen width 800 พิกเซล screen height 600 พิกเซล นะครับทำเล็กๆพอนะครับเพราะว่ารูปเราเล็ก <laughs> เขาเรียกว่า resolution มันก็เล็กด้วยนะครับขืนไปขยายใหญ่ๆเนี่ยภาพมันก็คงจะพังนะครับ จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามา กำหนดขนาดของ เกมกันก่อนเลยนะครับก่อนที่ไปทำอย่างอื่น จากในคลิปที่เกี่ยวกับการทำ background นะครับผมได้มีการ บอกวิธีการกำหนดขนาดนะครับของเกมขึ้นมาแล้วนะครับโดยการใช้ ตัวแปรกราฟิกส์นี่แหละครับนะครับไปทำในขณะที่ initialize นะครับเราก็จะทำก่อนเลยนะครับก็ graphics นะครับ dot prefer back buffer width นะเท่ากับ screen width graphics dot prefer back buffer height เท่ากับ screen height นะครับ จากนั้นก็ graphics dot apply changes นะครับเพื่อให้มัน apply นะครับโอเค นะครับเบื้องต้นก็เสร็จแล้วตอนนี้ถ้าเราเปิดเกมนะครับรันเลยถ้าแค่นี้นะครับเราก็จะได้กรอบสีฟ้าๆในขนาด800คูณ600นะครับ ต่อไปนะครับผมจะกำหนด ค่าคงที่นะครับสำหรับซีนต่างๆก่อนนะครับมันจะมีทั้งหมด6ซีนนะครับ7ซีนในเกมนี้ public constant int init scene init scene นะครับเอาไว้สำหรับเวลาเราจะสร้าง instance ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างครั้งเดียว นะครับคือเปิดเกมมาสร้างครั้งเดียวแหละเราสร้างไว้ใน init scene นะครับหรืออะไรก็ตามที่ต้องการ initialize ที่ไม่สามารถ initialize ใน step ปกติของ MonoGame ได้นะครับก็จะไว้ในซีนนี้ซีนนี้อาจจะไม่มีการ display นะครับอ้อ พอเข้าไปในซีนนะครับคุณอาจจะ draw เป็นฉากดำหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับหรือจะเป็นโลโก้ไปก่อนก็ได้แล้วก็ ทำการสร้าง instance หรืออะไรไปแล้วก็ค่อยข้ามซีน นะครับจะทำงานลักษณะนั้น ต่อไปก็จะเป็น reset scene นะครับ reset นี่ก็คือปกติเนี่ย init scene มันจะทำครั้งเดียว มันจะคล้ายๆกับ step ของ MonoGame นี่แหละนะครับ คือ init เนี่ยมันจะทำครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นสมมุติว่าถ้าเราเล่นไปจน game over นะครับ เราต้องการกลับมาเล่นใหม่ มันจะไม่วิ่งกลับไปที่ init นะครับ มันจะกลับมาแค่ที่ reset นะครับ reset ก็จะ reset status reset ต่างๆ ของตัวเกมข้อมูลต่างๆ ให้มันกลับไปยังจุดเริ่มต้น จุดที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อไป constant int title title ก็อันนี้ไว้โชว์ title ต่างๆ นะครับ จะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ โชว์ก็ตรงนี้นะครับ ทีนี้ playing init คืออะไรนะครับ ก็คือเป็น step ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับเราอาจจะถ้าอย่างที่เห็นในเกมนะครับ พอเราเริ่มมาเนี่ยมันก็จะ init นะครับ init คุณจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ init reset เนี่ย จากนั้นนะครับตรง title เนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นคำว่า press any key to start นั่นคือ title scene นะครับ จากนั้นก็เข้ามาเป็น playing init scene ตรงนี้คุณจะเห็นมันขึ้นคำว่า stage แล้วตามด้วยหมายเลขของ stage แล้วก็จะเห็นยานของผู้เล่นนะครับ เข้ามาจากทางด้านล่าง แล้วก็กระพริบเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นถึงจะมียานศัตรูเริ่มบินเข้ามานะครับ ช่วงก่อนหน้านั้นตรงนั้นแหละครับ ก็คือ playing init นะครับ เป็นการเตรียมการก่อนที่จะสามารถเล่นจริงๆ เป็น playing จริง ๆ ของเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นถัดจาก playing init ก็คือ playing play scene นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราทำสคริปต์ให้มีการคำนวณยานของศัตรูนะครับ สคริปต์ยานของศัตรูทั้งหลายแหล่นะครับ ว่าอาจจะ stage นี้จะเล่นถึงไหนจะจบยังไงจะเป็นยังไงถึงผ่าน stage อะไรทำนองนี้นะครับ public constant int continue scene นี่ถ้าเกิดว่าเราแพ้นะครับตายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะ continue ก็จะเป็น scene นี้นะครับ แล้วก็สุดท้าย game over scene นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 7 scene แต่มี 6 index index ก็คือ0ถึง6นะครับ 7 scene อ่ะจากนั้นก็จะต้องมีตัวแปรนะครับ private int scene นะครับ ไว้บอกว่าขณะนี้นะครับ ในเกมใน logic ของเกมเนี่ย flow ของมันเนี่ยอยู่ใน scene ไหนนะครับ มี scene อย่างเดียวไม่พอนะครับ จะต้องมี scene Process index อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นตัวนับย่อยนะครับ เป็นตัวควบคุมย่อยใน scene นั้นๆ อีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าจะใช้ยังไง นะครับ ทีนี้ในการเปลี่ยน scene นะครับ มันจะเปลี่ยนดื้อๆเลย อย่างเช่นเอา scene เปลี่ยนค่าตัวเลขไปเลยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันเพี้ยน นะครับ มันจะต้องมี step ในการเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ new scene และ อีก boolean ว่า is scene change นะครับ อันนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับการเปิด scene ในแต่ละ scene ขึ้นมานะครับ ทีนี้ตอน initialize นะครับ เราก็ต้องกำหนดนิดหนึ่งนะครับ scene เท่ากับ init scene เบื้องต้นนะครับของ ในการเขาเรียกว่า initialize ครั้งแรกนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะมันเป็นครั้งแรกในตัว initialize เนี่ยเราก็ใส่ scene ได้เลย แต่ถ้าหลังจากนั้นนะครับ ทำกำหนด scene แบบนั้นพังนะครับ รับรองว่าบั๊กกระจายนะฮะ ผมก็จะสร้าง method ขึ้นมาตัวหนึ่ง นะครับ method ตัวนี้มีชื่อว่า change scene นะครับ อะไรที่เป็น private นะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วย underscore นะครับ change scene แล้วก็กำหนดมาว่า scene ใหม่คือ scene อะไรนะครับ ทีนี้ใน change scene ทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือกำหนด new scene this นะครับ this ก่อน new scene เท่ากับ new scene นะครับ ตัวข้างบน แล้วก็กำหนดว่า is scene change เท่ากับ true อันนี้ก็เป็น method change scene นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันทำงานยังไงทีหลัง นะครับ หลังจากนั้นในอัปเดตนะครับ ให้เราวางโครงไว้ก่อนเลยนะครับ ใต้ to do ตรงนี้นะครับ เราวางโครงไว้เลยนะครับ process ของเราจะทำงานตาม scene เพราะฉะนั้น switch ตาม scene ได้เลย นะครับ โครงหลักๆก็คือตามเคสนะครับ case init scene นะครับ สร้างไว้ก่อนเลย reset scene แล้วก็อะไร title scene ครับ playing init scene นะครับ playing play scene playing ขออภัย continue แล้วก็สุดท้าย game over scene นะครับ ตัวนี้ นะครับ Apply ที่ draw ด้วย นะครับ ว่าในการ draw บางครั้งนะครับมัน แต่ละซีนอาจจะ draw ไม่เหมือนกัน นะฮะ ทีนี้ในการ draw นะครับมันจะต้องเริ่มต้นด้วย sprite batch begin ทำไปเลยนะครับ จะได้ไม่ลืม แล้วก็จบด้วย sprite batch end โอเคทีนี้เราก็วางโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ก่อนจะไป switch scene นะครับ เราจะต้องเช็คอะไรนิดนึงก่อน สิ่งที่ต้องเช็คก็คือเราจะถามว่าถ้านะครับ is scene change นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็บอกว่า scene นะครับที่จะทำใน switch หลังจากนี้นะครับ ให้เป็น new scene นะครับ หลังจากนั้นก็กำหนด scene process index ให้เป็น0นะครับ คือเริ่มต้นใหม่ ของ scene ใหม่นะครับ แล้วก็ reset นะครับ is scene change ให้เป็น false พอเริ่มอัปเดตนะครับ มันก็จะเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงไปทำงานที่ scene เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยน scene นะครับ จากข้างในเคสเหล่านี้ ณรอบที่มันมีการเปลี่ยน scene มันจะยังไม่เปลี่ยนจริงๆนะครับ ให้ลองนึกว่าสมมติเราอยู่ในช่วงของ playing init scene หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรากระโดดไป playing play scene หรือจาก playing play scene ไป continue นะครับ ถ้าเรากระโดดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ นะครับ เวลาคำนวณ process เนี่ยมันคำนวณในเคสนี้ใช่ไหม แต่ว่าพอ scene เนี่ย scene number เราเปลี่ยน เวลาไป draw เนี่ย มันไป draw ในอีกเคสหนึ่ง ซึ่งมันบั๊กแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งรอบของมันเนี่ยเราจะยังไม่เปลี่ยน scene นะครับ เราจะกำหนดว่าจะมีการเปลี่ยน scene โดยใช้ method scene change นะครับ ทีนี้ในรอบนี้มันก็จะยัง วาดใน scene เดิมของมันอยู่ จากนั้นพอรอบถัดไปนะครับถึงจะมีการเปลี่ยน scene เพราะฉะนั้นการคำนวณกับการวาดก็จะอยู่ ใน scene เดียวกันเสมอ นะครับ อันนี้ก็คือคอนเซปต์นะครับที่ใช้วิธีนี้ โอเค นี่ก็เป็นโครงสร้างคร่าวๆนะครับของ ตัวเกมนะครับ แล้วก็ flow ของเกม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างคลาสพื้นฐานสำหรับการทำแอนิเมชันกัน เรามาดู sprite sheet ของเรากันก่อนนะครับ sprite sheet ของเรานะฮะ หลักๆคือตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนี่คือเป็นยานผู้เล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยานศัตรูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น bullet ต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่า แอนิเมชันมีไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยเอาแอนิเมชันของลูกกระสุนเนี่ยมาทำให้ดูด้วยนะครับ อันหนึ่ง จะเห็นว่าใน รูปของ player ship เนี่ยยานของผู้เล่นเนี่ย นะครับ ถ้าเรามองแล้วเนี่ยเขาวางมาเนี่ยให้ตัดเฟรมได้ในขนาดเท่ากัน นะครับเท่ากัน แต่ว่าไอ้สองรูปนี้นะครับก็คือรูปที่เวลามันเบี่ยงซ้ายนะ จะเห็นว่ามันเล็ก กว่า รูปนี้นิดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในแต่ละเฟรมเนี่ย เขาเรียกว่าถึงเราจะตัดให้เฟรมมีขนาดเท่ากันนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดแต่ว่า ตัว collider นะครับ ของรูปเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะครับ เราจะเอา collider ที่ใหญ่อย่างนี้นะครับ มาครอบอันนี้มันก็ไม่ได้เพราะมันจะมีช่องว่างนะครับ เวลา bullet มันวิ่งมาเนี่ยแล้วมันโดนช่องว่างแล้วมันระเบิด มันก็จะดูไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น collider มันจะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ รูปแอนิเมชันนะครับก็จะเห็นว่า ถ้าเป็นแนวตั้งนะครับ คือถ้ามีการเคลื่อนที่แนวตั้งเนี่ยก็จะเป็น 2 รูปนี้สลับกัน แนวนอนก็จะเป็น 2 รูปนี้สลับกันนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเขาทำมาแค่ทิศทางเดียวคือไปทางซ้ายนะครับ ไปทางขวาเนี่ยไม่มี นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ฟีเจอร์ในการวาดของ MonoGame Framework ในการ เขาเรียกว่า flip รูปนะครับ ไปทางนั้น flip รูปในแนวนอนนะครับ ส่วนยานของ Enemy ก็เหมือนกันนะครับ ปกติเวลาเราวาด sprite sheet เนี่ย เขามักจะวาดมาในแนวตั้งหมายถึงว่าแนวชี้ขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นหัวยานนะครับ นี่ก็ท้ายยาน มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> หรือคุณเห็นว่านี่เป็นหัวยานอ่ะผมก็ไม่รู้นะ ผมว่านี้ท้ายยาน ทีนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าปกติแล้ว enemy เนี่ยมันจะมาจากข้างบนซะมากกว่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ต้อง flip เหมือนกันนะครับ flip ลง นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้ position ของ ตัวยาน นะครับ position ของตัวยานเนี่ย จะถูกคำนวณที่ตำแหน่งกึ่งกลาง นะครับ จะไม่ได้ถูกคำนวณที่ตำแหน่งบนซ้าย นะครับ ทั้งนี้เพื่อความสะดวกนะครับในการคำนวณและการวาด มันจะไม่เพี้ยน ถ้าเราไปกำหนดตรงนี้มันจะเพี้ยนเยอะกว่านะครับ ถ้าใครไม่เชื่อจะลองดูก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าในกรณีของเฟรมที่มีขนาดเท่ากันหมดนะครับ เราจะกำหนด จุด เขาเรียกอะไรจุด position ของยานไว้บนซ้ายเนี่ย มันก็ไม่ดูไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมี sprite sheet ที่แต่ละเฟรมมีขนาดไม่เท่ากันเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราไปกำหนดจุด origin นะครับ อยู่ที่มุมซ้าย บนเนี่ย จะมีความเพี้ยนทันที นะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดจุด origin นะครับให้อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยจะง่ายกว่า นะครับ เมื่อกำหนดจุด origin อยู่ตรงกลางเนี่ยก็เท่ากับเราก็ต้องคำนวณ position ของยานเนี่ยณตำแหน่งตรงกลางของยานด้วย ก็จะประมาณนั้นนะฉะนั้น ทุก Object ในนี้นะครับในเกมนี้จะถูกคำนวณตำแหน่งจะถือว่าอยู่ที่ตรงกลางของตัวเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Object ใดๆนะฮะ ทีนี้จากคลิปในเรื่องของการทำแอนิเมชันเนี่ยเราก็ รู้มาว่าคอนเซปต์ของมันเนี่ยนะครับคือใน1 action นะครับมันก็จะมีประกอบด้วย1ถึงมากกว่า1เฟรมนะครับอย่างสมมุติว่า action อันนี้นะครับก็ประกอบด้วย2เฟรม คือเฟรมนี้กับเฟรมนี้ทำงานสลับกันเป็น loop ไม่จบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับมันก็ไม่มีแอนิเมชัน นะครับก็เป็นแค่เฟรมเฟรมเดียว แต่ถ้าเป็นกระสุนหมุนนะครับอย่างอันนี้ ก็จะเป็นการเรียงนะครับแอนิเมชันของมันก็คือเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็กลับมา 1 ใหม่ นะครับจะหมุนวนรอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลพื้นฐานที่สุดนะครับในการที่จะสร้าง แอนิเมชันเนี่ยก็คือเฟรม นะครับข้อมูลใน 1 เฟรม นะครับ จากจุดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะสร้าง base class ที่ เผื่อไว้ด้วยนะครับว่าคุณสามารถที่จะเอา base class ของโปรเจกต์นี้ นะครับไป apply ใช้กับ โปรเจกต์แบบอื่นๆได้ด้วยนะครับถ้าแอนิเมชันไม่ได้ซับซ้อนมากไปกว่าที่เป็นอยู่ใน โปรเจกต์นี้นะครับหรือซับซ้อนมากกว่าในระดับหนึ่งก็ทำได้ นะครับก็ทำได้เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเพราะว่าในโปรเจกต์นี้ในแต่ละเฟรมเนี่ย ไม่ได้คำนวณแบบอัตโนมัตินะครับเรากำหนดค่าลงไป นะครับแต่ถ้าเรากำหนดถูกต้องปุ๊บเนี่ย คลาสที่ไป inherit ต่อจาก base class ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจเรื่อง animation อีกเลย นะฮะ โอเค ในโปรเจกต์นี้นะครับผมจะสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ add folder ก่อนนะครับ ชื่อว่าโมเดลนะครับ คลาสใดๆหลังจากนี้จะถูกสร้างไว้ในโฟลเดอร์ชื่อโมเดล นะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมจะสร้างคลาสคลาส1ขึ้นมา เป็นคลาสพื้นฐาน นะครับก็ไปที่โมเดลนะครับคลิกขวา add class นะครับ ผมตั้งชื่อว่า frame info นะครับ ทำให้เป็น public class นะครับเพื่อจะได้ใช้ได้จาก ทุกเขาเรียกทุกไอ้ namespace นะครับ โอเค class frame info จะเป็นเหมือน data structure นะครับตัวมันเองจะไม่มี method อะไรก็จะมีแต่ property นะครับใน1เฟรมนะครับ property ที่สำคัญ ขาดไม่ได้ก็คือ rectangle ที่จะตัดเป็นเฟรมออกมานะครับผมให้ชื่อว่า frame rectangle นี้มันจะขึ้นตัวแดงเราต้องไป using ตัว framework ก่อนนะครับ rectangle ตัวนี้ เป็น public ไปเลยนะครับ public ต่อมานะครับก็จะต้องมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่า ความกว้างยาวของ กรอบที่จะเช็คการชน นะครับในที่นี้ผมจะใช้ชื่อว่า collider โดยทั่วไปแล้วกรอบที่จะเช็คการชนเนี่ย มันจะมีขนาดเท่ากับ ตัว destination rectangle นะครับซึ่งในเกมนี้ destination rectangle นะครับจะมีขนาดเท่ากับ frame rectangle เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตัว collider มันก็จะมีขนาดเท่ากับ frame rectangle นั่นแหละยกเว้นบางเฟรม ที่มันไม่เท่า นะครับที่มันไม่เท่าอย่างเคสแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อป้องกันปัญหา ผมก็จะกำหนด นะครับเราต้องยอมเสีย overhead นิดหน่อย นะครับเผื่อไว้ใน ถ้าคุณมี sprite sheet อื่นๆด้วยนะครับเช่น อาจจะมียานที่เมื่อเวลา move ซ้าย move ขวาแล้วจะเป็นลักษณะเดียวกับ player ship อย่างนี้ก็ได้นะครับที่ขนาดมันจะไม่เท่ากัน นะฮะ ก็จะต้องเสียอีก 2 ตัวคือ int นะครับ collider width กับ int collider height นะครับ ก็จะเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับใน 1 เฟรม ที่จะเอามาทำเป็น animation นะครับ อ่ะอีกอันนึงเกือบลืมนะครับ public sprites effects มองไม่เห็นเพราะเราต้องไป using ก่อนนะครับ using microsoft.xna.framework.graphics อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับตอน1เฟรมก็คือเขาเรียกว่า sprite effects ที่มี s นะครับ มันมีแบบมี s กับไม่มี s ต้องระวังนะครับ ต้องมี s เท่านั้นนะครับ ผมตั้งชื่อว่า sprite effects คือตัวนี้นะครับมีความสามารถที่จะบอกให้มัน flip ได้ นะครับ อย่างที่บอกว่าในเฟรมเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราบอกว่าเป็น action ในการเบี่ยงซ้าย อันนี้เราก็ไม่ต้อง flip แต่ถ้าบอกเป็น action เบี่ยงขวาปุ๊บ มันต้อง flip รูป นะครับในทุกเฟรมด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใส่ทุกเฟรม นะครับอะไรนี้ก็คือข้อมูลใน1เฟรมนะฮะข้อมูลใน1เฟรม โอเค ทีนี้จากเฟรมก็จะมาเป็น action นะครับเราก็ add class Action info action ก็จะประกอบด้วย series ของ frame ก็คือ array ของ frames นะครับ ก็ frame info array นะครับ frames อ่ะเกือบลืมนะครับ ต้องเป็น public class ด้วยนะครับ public class action info frame info frame เป็น array นะครับของ frame info นั่นเอง จากนั้นนะครับ boolean นะครับ ชื่อว่า is loop อันนี้ก็เป็นตัวกำหนดว่า action เนี้ยนะครับ frame มีการ loop หรือเปล่า แค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้น action info มันจะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งในเขาเรียกว่า object อันหนึ่ง เช่น ยานของผู้เล่นนะครับ มันก็จะมีกี่ action นะฮะ ที่เห็นเห็นเลยก็คือมีอย่างน้อย 3 action นะครับ ก็คือ move ขึ้น move ลงจะใช้ action เดียวกันนะครับ เพราะมันภาพเดียวกัน move ซ้ายนะครับ แล้วก็ move ขวาก็คือใช้รูปนี้แหละ แต่ flip นะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน1 object ก็จะมี 3 action แล้วนะครับ ในแต่ละ action ก็ประกอบด้วย frame นะครับในนี้เป็นคอนเซปต์ที่ผมวางอัลกอริทึมไว้นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสร้าง base class ที่จะใช้งานเจ้า frame info นะครับกับ action info นะครับเป็น base class ของ object ทุก object ในเกมนี้นะฮะ